พามาดูรถไถดันดินครับ โอ้รถสิ่งแล้วครับทีมงาน แก้วสง่าครับในตัวนี้ mu4902 ครับ ดังขาเลยครับ โหดโหด มาแบบเกือบค่ำแล้วครับผม นะขับรถผ่านพอดีเลย โอ้โห ทีมงานแก้วสง่าครับ รถดำดิน งานไม่แน่ใจว่างานไหนครับงานทอยดินหรือเปล่า โอ้ดูไหมควันไหม ควันดำเป๋อ คุยเดี๋ยวครับควันไหมครับ สงสัยเกือบเลิกงานแล้วแหละ ดูแบบนี้เลย ทีมงานรถดำครับถ้าใครสนใจเนาะ มีทั้งรถดำแล้วก็รถขุดครับผมบริการครับ ขุดโคกหนองนาโมเดลด้วยนะผมเคยไปถ่ายอยู่ถ่ายมุมสูงด้วยครับก็ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ โอ้ควันไหมครับออกจากหม้อก๋วยเตี๋ยว ดูท่อครับเริ่มเลย สวยๆครับผมซูมเอาเลยอยู่ไกลนะ นี่ เดี๋ยวรอรถเขาหลบกันก่อน นู่นครับ ตัวใหม่ล่าสุด มาดู tractor ต่อครับผม แต่ละคันในเสียงโหดเลยครับ โอ้ เอาคันนี้สวยครับดูท่อครับออก3รูเลย เมื่อกี้รูเดียว ใหญ่ๆอันนี้3รูเลยครับ ดินแบบ ทอยดินหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกไม่ถูกครับ โอ้บุหรี่ใครเนาะ ยังเหลืออยู่ โอ้มันครับ tractor ไหม tractor ดันดิน ฝาถ่ายปักๆเลย แรงครับ แป๊บเดียวแล้ว เรียบร้อย